สวัสดีครับ วันนี้คือช่อง PM Ford นะครับ รถที่อยู่ด้านหลังเราคันนี้คือเจ้า Ford Next Gen Ranger Wildtrak นะครับ คันนี้เป็น Wildtrak เกียร์ 6 Speed นะครับผม แล้วก็เพิ่มแพ็กเกจ A เข้าไปด้วยนะครับ ถ้าใครพร้อมที่จะรับชมแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง PM Ford ให้เราด้วยนะครับสำหรับใครที่กดติดตามแล้วเนี่ยก็ตามมารับชมกันได้เลยครับสำหรับ Wildtrak คันนี้นะครับก็จะเป็น Wildtrak เกียร์ 6 Speed นะครับผม เครื่องยนต์เนี่ยเขาจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ คันนี้เป็น Single Turbo นะครับ 170 แรงม้า 405 แรงบิดนิวตันเมตรนะครับผม แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าของเขาเนี่ย ก็ได้เป็นกระจังหน้ารวงผึ้งขนาดใหญ่นะครับ แบบนี้เลย เป็นสีกาไฟนะครับทั้งชิ้นงานเลยนะครับ โลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับ แล้วก็แพ็กเกจ A เนี่ยจะได้เป็นในส่วนของกล้องนะครับที่อยู่ใต้โลโก้แบบนี้นะครับผม ทำงานเป็นกล้อง 360 องศานะครับ ไฟหน้าจะได้เป็นไฟ LED นะครับ นี่เขียนว่า Ford LED นะครับบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เป็นไฟ C clamp นะครับตรงนี้นะครับผม ไฟเลี้ยวอยู่บริเวณนี้ ถัดมาที่ด้านล่างเนี่ยตัวนี้จะเห็นเป็นตัว H ขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะสำหรับ Wildtrak นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสีกาไฟนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ2จุดตรงนี้นะครับ ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็จะมีกล่องเรดาร์ด้านล่างตรงกลางด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยก็จะได้เป็นไฟตัดหมอก LED นะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ขนาดของตัวรถนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 1,918มิลลิเมตร ความยาวอยู่ที่ 5,370มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ 1,884มิลลิเมตรครับ สำหรับสีของคันนี้นะครับจะเป็นสีใหม่นะครับ เป็นสี Lux Yellow นะครับก็คือเป็นออกสีโทนเหลืองๆนะครับผม ถัดมาที่ด้านข้างนะครับจะมีคิ้วล้อเป็นสีดำด้านนะครับ มาจากโรงงานขนาด 2 นิ้วนะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กกับยางเนี่ยจะได้เป็นขนาด 18 นิ้วนะครับ เป็นสีกาไฟนะครับ มีโลโก้ Ford อยู่บริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับผม ยางก็จะเป็นยางของ Goodyear นะครับ สเปคยางอยู่ที่ 255/65 R18 นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะได้เป็นดิสเบรกนะครับผม แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นคอยล์สปริงอิสระ แล้วก็มีปีกนกคู่ให้นะครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับจะมีคำว่าเทอร์โบนะครับ ก็จะแสดงได้ว่าเป็นตัว 6 speed นะครับผม เพราะว่าถ้าเป็นตัว 10 speed จะเขียนคำว่า bi-turbo อยู่บริเวณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้จะเป็นสีกาไฟนะครับ กระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีกาไฟแล้วก็มีไฟเลี้ยวบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเพิ่มแพ็กเกจ A เนี่ยก็จะได้กล้องบริเวณนี้มานะครับผม แล้วก็จะมีไฟ welcome light ที่ด้านล่างนะครับ ตัวกระจกมองข้างยังพิเศษกว่านั้นก็คือจะมีฟังก์ชัน blind spot เพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับ มือเปิดก็จะเป็นแบบ Smart Keyless นะครับล้วงเพื่อปลดล็อกนะครับ แล้วก็จิ้มตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการล็อกประตูนะครับผม แล้วก็ราวหลังคาเนี่ยมาจากโรงงานนะครับ เป็นสีเงินแบบนี้นะครับ บันไดข้างก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับด้านล่างตัวนี้เป็นสีเงินนะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูด้านในกันสักนิดนึงนะครับ ด้านในนะครับก็จะเน้นเป็นสีดำเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดินด้ายเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นสีกาไฟแล้วก็มีไฟด้วยนะครับ ตัวไฟ Ambient Light เนี่ยก็จะยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 จุดนะครับ ที่ประตู 2 นะครับ ตรงนี้ด้านล่างแล้วก็ตรงนี้นะครับผม ตรงบริเวณแผงคอนโซลเนี่ยตัวนี้ก็จะมีกล่องเก็บของนะครับ แบบนี้นะครับ เดินด้ายสีส้มนะครับ เขียนคำว่า Wildtrak แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บวางสัมภาระต่างๆนะครับ สามารถวางโทรศัพท์กระเป๋าตังค์ตรงนี้ได้นะครับ เป็นแผ่นกันลื่น ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บแก้วนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของนะครับผม ตัวจอเนี่ยจะเป็นจอขนาด 12 นิ้วนะครับ ดูกล้อง 360 องศา แล้วก็สามารถเล่น Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับผม ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ แล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ทางด้านหน้าเนี่ยก็จะมี Wireless Charge นะครับ แล้วก็ USB Type A แล้วก็ USB Type C นะครับผม พวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ สามารถปรับได้ 4 ทิศทางนะครับผม เบาะนะครับจะได้เป็นเบาะสีดำนะครับ แล้วก็เดินด้ายสีส้มนะครับผม แล้วก็จะมีเขียนคำว่า Wildtrak นะครับ เป็นการปักเข้าไปนะครับ แล้วก็มีดีไซน์พิเศษเนี่ยเล่นลูกเล่นเฉพาะตัว Wildtrak นะครับ แล้วก็ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ มาดูที่ด้านหลังกันสักนิดนึงนะครับ ด้านหลังเนี่ยสำหรับตัว Next Gen Wildtrak เนี่ยเขาก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟนะครับ USB A แล้วก็ USB Type C นะครับ แล้วก็ยังมีช่องต่อไฟ 230 โวลต์มาให้ด้วยนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะเน้นเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ sport bar นะครับจะมาจากโรงงานเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เล่นลูกเล่นนะครับ เป็นสีกาไฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นสีเงินนะครับผม ที่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีคิ้วล้อแบบนี้มาให้นะครับ ขนาด 2 นิ้ว แล้วก็ตัวเบรกด้านหลังนะครับจะเป็นแบบดิสเบรกด้วยนะครับ ช่วงล่างด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นโช้คอัพไขว้นะครับผมเป็นโช้คอัพนอกแคสซีนะครับ มีแหนบซ้อนให้อีก 4 ชั้น แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น quad link ด้วยนะครับได้จัดเต็มมาเลยนะครับผม ในส่วนของไฟท้ายนะครับก็จะได้เป็นไฟท้ายที่มี LED อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ของ blind spot มาให้ที่ด้านข้างตัวนี้นะครับผม กันชนท้ายเนี่ยก็จะได้เป็นกันชนท้ายสีกาไฟนะครับ เซ็นเซอร์ด้านท้ายเนี่ยมีทั้งหมด 4 จุดนะครับ โลโก้ที่ฝาท้ายนะครับจะมีกล้องนะครับผมเป็นกล้องถอยนะครับ ก็ที่ฝาท้ายเองเนี่ยก็จะมีตัวล็อกนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกนะครับตัวที่ 3 ตรงนี้นะครับผม ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงด้วยนะครับ แบบนี้ liner ด้านในตัวนี้ก็จะเป็น liner แบบใหม่นะครับผมเป็นแบบลอนใหญ่เลยนะครับ เป็น liner ที่มาจากโรงงานนะครับ เป็น liner ดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยจะมีไฟนะครับ 230 โวลต์แล้วก็ไฟ 12 โวลต์มาให้นะครับ เผื่อทำงานช่างหรือว่าแคมปิ้งที่ด้านหลังเนี่ยเรียกได้ว่าพร้อมมากเลยครับ สำหรับรุ่น Next Gen Ranger Wildtrak เนี่ยเขาก็จะมีที่เหยียบกระบะท้ายมาตรงนี้นะครับผมเพื่อปีนขึ้นไปหยิบของด้านหลังให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะพามาดูฟังก์ชันที่น่าสนใจสำหรับเจ้า Ford Next Gen Ranger Wildtrak 6 Speed ที่เพิ่มออปชันกันนะครับผม คันนี้นะครับที่เพิ่มแพ็กเกจ A เข้ามาเนี่ยเขาก็จะได้เป็นฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control นะครับ บริเวณพวงมาลัยเราสามารถตั้งค่าตัวนี้นะครับล็อกความเร็วจากคันหน้าได้แบบ Stop and Go นะครับ แล้วก็สามารถตั้งระยะห่างจากคันหน้าได้ด้วยนะครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ยังมี Lane Centering ให้นะครับผม ซึ่งสามารถควบคุมรถให้อยู่ในช่องกลางเลนให้เราได้ด้วยนะครับ กระจกมองหลังเนี่ยก็จะเป็นกระจกมองหลังที่แบบตัดแสงออโต้นะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จ USB นะครับ ตรงนี้เวลาลูกค้าติดกล้องเนี่ยก็ใช้สาย USB แบบนี้ติดได้เลยนะครับผม ก้านปัดน้ำฝนฝั่งซ้ายนะครับ มีแบบออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็ก้านไฟเลี้ยวฝั่งขวานะครับผม บริเวณด้านล่างตัวนี้นะครับ เราจะเห็นเป็นตัวปรับไฟหน้านะครับ เป็นแบบไฟหน้าออโต้นะครับผม เวลาเรา on รถหรือว่าสตาร์ทรถขึ้นมาก็จะขึ้นเป็นไฟออโต้ให้เลยนะครับผม ถุงลมนะครับจะมีทั้งหมด 7 จุดนะครับผมก็คือคู่หน้านะครับ ที่ไหล่ทั้ง 2 ฝั่งที่ belt ทั้ง 2 ฝั่งแล้วก็ที่เข่าของคนขับนะครับ สำหรับแพ็กเกจที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะมีกันชนด้านหน้านะครับ จะมีเซ็นเซอร์นะครับผม แล้วก็จะมีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ แบบ Stop and Go นะครับ ระบบเปิดปิดไฟหน้าสูงต่ำอัจฉริยะนะครับ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องเลนนะครับ ระบบช่วยเตือนเมื่อถอยออกจากช่องเลน ระบบตรวจจับรถในจุดบอด และระบบตรวจจับขณะออกจากช่องจอดนะครับ กล้อง 360 องศา ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง ระบบช่วยหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้า Ford Next Gen Ranger ที่ผมพามาดูในวันนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง PM Ford ให้เราด้วยนะครับ และคลิปหน้าเราจะมารีวิวรถรุ่นไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ